โอ้มะนาวแม่ก้อยออกดอกแล้วค่ะฉีดโชยเบาๆนะคะ มะนาวผลดกลูกใหญ่อย่างง่ายๆทำใช้เลย โอ้ตรงนี้ก็มีจ้า โอ้ดูค่ะเพื่อนๆตื่นเต้นมากๆเลยมะนาวโอ้จับผลนี่จากเล็กๆโอ้ตอนนี้จะเท่าโอ้นิ้วโป้แล้วค่ะทุกคนโอ้ มะม่วงก็แตกใบแตกยอดใหม่แล้วจ้า ไม่ได้มีแต่ยอดนี้นะคะอีกหลายยอดเลยค่ะเนี่ย เอ้ย โอ้ต้นไหนกระโดดค่ะฉีดพ่นเลยค่ะ ฉีดพ่นตั้งแต่ตอนติดผลเล็กๆนะคะยันผลโตกันเลยนะคะฉีดพ่นเลย โอ้ผักกินใบค่ะหวานกรอบรสชาติดีอู้ ต้นไม้ไม่งามไม่สวยไม่ติดดอกออกผลสักทีมดหนอนแมลงเยอะมากๆใช้สิ่งนี้เลยค่ะเราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ เผยสูตรลับไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติแถมยังเป็นปุ๋ยเร่งดอกเร่งผลดอกเพียบผลดกเต็มต้นเรียกง่ายๆว่าเก็บกินเก็บขายได้ตลอดทั้งปีวัสดุอุปกรณ์หัวใจหลักของงานครั้งนี้นะคะเป็นหอมแดงนะคะหอมแดงเราก็ใช้เพียง1หัวเลยจ้าจะตำหรือจะทุบนะคะตามสะดวกเลยค่ะเครื่องดื่มชูกำลังจ้ะน้ำปลาร้านะคะสุดยอดและธาตุสารอาหารนะคะมีทั้งไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแมกนีเซียมและกำมะถันนะคะจากน้ำปลาร้ากันเลยค่ะอันดับต่อไปนะคะเป็นน้ำยาล้างจาน ผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตไข่1ฟองเปลือกไข่นะคะเร่งรากเร่งดอกเร่งผลนะคะรักษาขั้วดอกดีและสิ่งนี้ค่ะฝนตกเยอะค่ะแม่ขามดแมลงเยอะก็คือน้ำส้มสายชูนะคะวัสดุอุปกรณ์ครบแล้วจ้ามาเริ่มทำด้วยกันเลยหัวเดียวพืชงามเหลือเชื่อกำจัดมดหนอนแมลงง่ายนิดเดียวด้วยหัวนี้เลยค่ะนั่นก็คือหอมแดงนะคะ แม่ก้อยก็ทุบมาแล้วนะคะใส่ลงไปเลยจ้า มีฤทธิ์เป็นกำมะถันนะคะมีแคลเซียมมีฟอสฟอรัสและยังมีสารไลโคปีนเร่งรากเร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆถือว่าเป็นยาปฏิชีวนะแบบธรรมชาติก็เป็นสิ่งนี้ค่ะเปลือกไข่ค่ะ แคลเซียมและโปรตีนที่ต้นไม้พืชผักต้องการเร่งการแตกใบแตกยอดแก้อาการพืชใบเหลืองจุดด่างนะคะ ใส่ลงไปจ้าลงไปเลยจ้า เปลือกไข่ของดีคู่สวนผงชูรสค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตเราใส่ลงไปค่ะ1ช้อนชานะคะ ดอกผลตืมไม่ว่าจะเป็นพริกมะเขือมะนาวนะคะมะละกอ ผักกินใบไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลค่ะผงชูรส1ช้อนชาค่ะ ตามด้วยสิ่งนี้ค่ะสุดยอดป้องกันดอกร่วงแก้อาการพืชใบเหลืองจุดด่างที่ง่ายที่สุดค่ะติดดอกดีดอกไม่ร่วงก็คือ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะเราใส่ลงไป2ฝาจ้ะ เลี้ยงรากพืชใบเขียวใบใหญ่ใบสวย เครื่องดื่มชูกำลัง2ฝาน้ำยาล้างจานนะจ๊ะ
ค่ะเครื่อง
กำจัดมดหนอนแมลงได้เด็ดขาดมากน้ำยาล้างจาน1ช้อนโต๊ะค่ะ มดแมลงเพลี้ยหนอนเยอะไม่ต้องกังวลนะคะใส่ลงไปเลย และตามด้วยสิ่งนี้ค่ะสุดยอดอาหารพืชที่ง่ายที่สุดค่ะจากของในครัวนะคะโอ้เหลือเชื่อมากๆนั่นก็คือน้ำปลาร้าจ้า ใช้ได้ทุกยี่ห้อเลยนะจ๊ะ ใส่ลงไป1ช้อนโต๊ะจ้า เร่งดอกเร่งผลผลดกลูกใหญ่พริกผิวมันเงาวาวสวยน้ำหนักดีมะละกอลูกดกตลอดทั้งปี หอมหอมค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะมาดูวิธีใช้นะคะฟอกกี้ที่ฉีดพ่นขนาด1ลิตรเพื่อนๆใส่ไป1แก้วน้ำดื่มเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย ของดีคู่สวนจ้ะ เสร็จแล้วค่ะมาดูวิธีใช้เลย ใช้ฉีดพ่นนะคะฉีดพ่นทางใบเป็นปุ๋ยทางใบค่ะป้องกันเชื้อโรคเชื้อราได้ด้วยนะคะแถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้ด้วยจ้ะโอ้เคลแม่ก้อยกำลังงามๆเลยโอ้ต้นเบลอเลยค่ะยอดเพียบเลย ราดลงดินค่ะเป็นปุ๋ยทางดินค่ะ เร่งการแตกรากฝอย ปรับปรุงสภาพดินได้ด้วยจ้า อันดับต่อไปค่ะแม่ก้อยพาเพื่อนๆทำฮอร์โมนไข่ดกจนกิ่งแทบหักค่ะต้นไม้ไม่สวยไม่ติดดอกออกผลต้องเจอฮอร์โมนไข่ค่ะ ไข่1ฟองค่ะไข่เป็ดไข่ไก่ได้หมดเลยนะคะ เปลือกก็ใส่ลงไปด้วยนะคะ ตามด้วยเปลือกไข่ค่ะ1ช้อนจ้ะ นี่ค่ะผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมต1ช้อนนะคะ อยากให้พริกมะเขือมะนาวติดดอกออกผลดีจ้าผงชูรส1ช้อนโต๊ะเลยเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ เราใส่ลงไป2ฝาค่ะ นี่ตัวช่วยสำคัญเลยเครื่องดื่มชูกำลังเลยค่ะหอมหอมค่ะทุกคน คนชอบนะคะต้นไม้ชอบเช่นกันแล้วก็คนส่วนผสม ทั้งหมดให้เข้ากันนะคะสูตรนี้ไม่ต้องหมักค่ะทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีเลย1 2ตามด้วยน้ำปลาร้าเลยนะคะ และธาตุสารอาหารครบมาก บำรุงทุกส่วนเลยค่ะน้ำปลาร้าบำรุงกันตั้งแต่ระบบรากลำต้นกิ่งก้านใบดอกและผลเลยหอมมากทุกคนตามด้วยน้ำส้มสายชูจ้าส้มสายชู2ช้อนค่ะ1 2ตามด้วยน้ำยาล้างจานค่ะ1ช้อนโต๊ะ เป็นสารจับใบกำจัดมดหนอนแมลงได้ดีมากๆเดี๋ยวเราก็ตีฮอร์โมนไข่ค่ะให้เข้ากันเลยค่ะ ฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนสูตรนี้ไม่ต้องหมักนะคะ ทำเสร็จแล้วใช้ได้เลย เนื่องจากมีส่วนผสมของน้ำส้มสายชูนะคะน้ำส้มสายชูก็จะไปช่วยย่อยสลาย ให้กรดอะมิโนต่างๆนะคะเล็กและละเอียดค่ะที่สามารถดูดซึมนำไปใช้ได้เลย โอเคแม่ก้อย ตีฮอร์โมนไข่เข้ากันแล้วนะคะแล้วเราก็เติมด้วยสิ่งนี้นะคะ น้ำหมักหอมแดงสูตรพิเศษของเราค่ะใครไม่มีก็ใส่น้ำซาวข้าวธรรมดาได้นะแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่หอมแดงดีจริงค่ะทุกคน ก็คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปผสมต่อน้ำ10 หรือ 20 ลิตรได้เลยค่ะ จะไปฉีดพ่นหรือราดรดกระตุ้นการติดดอกออกผล เร่งใบเร่งยอดกันอย่างง่ายๆกำจัดเชื้อโรคเชื้อราได้ด้วยจ้ะโอเค เสร็จแล้วค่ะ เราก็มาผสมต่อน้ำ10 หรือ 20 ลิตรได้เลยนะคะ ครั้งนี้แม่ก้อยผสมต่อ 20 ลิตรนะแบ่งครึ่งเลยค่ะ ฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วน พืชผักงามสวยกำจัดมดแมลงจบในสูตรเดียวเลยจ้ะน้ำหอมแดงสูตรพิเศษที่ทำไว้ค่ะแม่เอาเราก็ใส่ได้เลยนะคะ มีน้ำซาวข้าวก็เสริมน้ำซาวข้าวใส่ลงไปได้เลย เสร็จแล้วเราก็ตักเลยจ้า รดเลยค่ะ ต้นกล้าเล็กๆค่ะแม่ใช้ได้ไหมคะมะเขือค่ะ มะเขือสีดาใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็มีแตงกวาด้วยนะคะ แตงกวาที่แม่ก้อยเพาะจากเมล็ดค่ะ แล้วก็มีต้นหอมแดง สูตรนี้เลยค่ะมะละกอติดดอกออกผลดีป้องกันเชื้อโรคเชื้อราได้ด้วยค่ะ แก้อาการใบเหลืองจุดด่างมดแมลงเยอะ ราดรดแล้วก็ฉีดพ่นด้วยนะคะ ทำใช้เลยทุกคนโอ้กระเจี๊ยบ โอ้มะเขือติดดอกเลยค่ะทุกคนแต่มีอาการใบหงิกๆอยู่นะ โอ้แมลงกินออกเลยค่ะทำใช้นะคะทุกคนสูตรง่ายๆเห็นผลจริง โอ้มะเขือค่ะใครปลูกมะเขือไม่ได้กินสักทียอดหงิกยอดกูดนะคะไม่ติดดอกออกผลนะคะใช้สูตรนี้เลยค่ะ ฉีดพ่นบนใบและใต้ใบนะคะ ปลูกมะนาวไปหลายปีแล้วนะคะยังไม่ติดดอกออกผลโอ้นี่ตัวการสำคัญค่ะ ไม่ได้กินมะนาวสักทีค่ะหนอนผีเสื้อค่ะฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยค่ะ ฉีดพ่นเลยกำจัดมดหนอนแมลงขั้นเด็ดขาดเลยค่ะเพื่อนๆจ้ะ โอ้มะนาวค่ะ ฉีดพ่นเลยจ้ากระตุ้นการติดดอกออกผลรักษาขั้วดอกได้เป็นอย่างดีติดเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นกันเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า พ่นเลย แนะนำนี่ดีมากๆฉีดพ่นในช่วงเช้านะคะ โอ้ฝรั่งกำลังออกดอกแล้วค่ะ ช่อดอกแล้วเพียบนะคะเนี่ย ฉีดพ่นเลยจ้ะ โอ้มะนาวลูกใหญ่มากฉีดพ่นเลยจ้า กำจัดไข่แมลงนะคะที่มารบกวนต้นไม้พืชผักของเรามารบกวนดอกนะคะเนี่ยสาเหตุที่ทำให้ดอกสลัดหลุดร่วง ติดผลแล้วผลก็ร่วงค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยโอ้ มะม่วงแตกใบแตกยอดได้ดี โอ้มะม่วงค่ะเพื่อนๆโอ้มะม่วงดกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆจ้ะราดรดเลยค่ะ ราดรดที่ชายพุ่มเลยนะคะ ชายพุ่มมาทางนี้แล้ว แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะจนจบคลิปวิดีโอนะคะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะบ๊ายบายไปก่อนนะคะ